Capcom นี่เราเห็นภาพมาก่อนแล้ว อันนี้ผมเห็นภาพมาแล้วนะครับว่ามีเจ้าโอเมก้ามา และเฮ้ยเดี๋ยว เกสอดโอ้เท่เท่มากโอ้โห หูแตกกันหมดอุ้ยอาวุธแป๊บนึงเมื่อกี้เห็น4อาวุธMonster Hunter Wilds X Final Fantasy เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เปิด barrier เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย
I'll take care of it.
ไอ้น้อง เฮ้ย อันนี้ emote ใหม่แน่เลยเขาเรียกอะไรนะเฮ้ยไม่ใช่โจมตีได้หรอ ฮะ เดี๋ยวเกมอะไรวะเนี่ย แต่ map มันคือ map ไอ้นั่นนะ เอ้า เฮ้ยโอ้โหมีหลายสถานะด้วย โอ้โหตั้งสถานะต้องเข้า โอ้โหเท่เกิน Special collab นะครับผม Monster Hunter Wilds <laughs> อันนี้ถึงจะเป็นพวก emote เสริมอุ้ยมีหั่นเนื้อ อันนี้ Official ปล่อยมาแล้วนะครับ <gasps> และ Arch Temper ตัวใหม่ ตัวส้ม ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวส้ม ใช่ Arch Temper ถูก Free Title Update จะมาในวันที่ 29 ว้าว Title Update 4โอ้ ไม่รู้แต่เท่มากก๊อกมาซีออสไม่รู้จัก อุ้ยมา December รับชมไลฟ์สดก่อนใครได้ที่ Nkioo Channel